ยอดกำลังอ่อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งกับป่นนี่แซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่เฮ็ดกินปีกายนี่เนาะ กินกับตำบักหุ่งกับป่นนี่ โอ้ บ่ต้องไปเก็บในป่าเลย เก็บอยู่สวนสตรอเบอรี่อะพี่น้อง บรรยากาศหน้าซัมเมอร์ของประเทศนอร์เวย์นะคะ 2 ทุ่ม 46 แดดก็ยังออกอยู่จ้ะ คันหน้าซัมเมอร์นี่เขาสิบ่มืดเด้อจ้ะ เขาสิแจ้งจั่งซี้ 2 ทุ่ม 46 นาที พระอาทิตย์เที่ยงคืน ประเทศนอร์เวย์ กราบสวัสดีจ้าทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ พ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับสวนหลังบ้าน อยู่สวนสตรอเบอรี่ <laughs> เอ้า สวัสดีค่ะหรือยังลูก อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนคนสวยแม่ มื้อนี้น้องอันเนียสไปบาร์นฮาเกนหรือว่าศูนย์เด็กเล็กนะคะ สาวแหล่ก็เลยสิฟ้าวมาถอนหญ้าอยู่สวนสตรอเบอรี่ให้มันเสร็จภายในมื้อนี้ เพราะว่าเฮาสิได้เฮ็ดแปลงผักเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มื้อนี้ทรงฝนสิตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ลมพัดแล้วก็อากาศครึ้ม หนาว <laughs> สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้นำ อีหล่าสิมาซอยแม่ถอนหญ้าแม่นบ่ พูดขึ้นอีกมันหนาว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจ้ะพี่น้อง เฮามาถอนหญ้ากันต่อเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่สิได้ฟ้าวเร่งปลูกผัก เฮ็ดแปลงผักเนาะ ซ้ำซ่าลูกไปโรงเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง ฮะ
Pappa ødela din blomst.
โอ้ยา
De denne.
เออ เออ
Og denne.
ฟ้าวถอนหญ้าก่อนจ้ะพี่น้อง ฝนสิตกค่ำก่อน อีหล่าเห็นอันพวกแม่บ่ อีหล่าไปไว้ไส พี่น้อง สาวแหล่หัวแต่สิเห็น เพราะว่าปีกายเนี่ยเขาบ่ได้ขึ้นเนาะ ปีนี้สาวแหล่เห็นละ ขึ้นปีนี้ ผักหญ้าตั๊กแตนจะอยู่ในแปลงต้นสตรอเบอรี่เนาะ พุ้นน่ะ มีแต่ยอดงามๆ ได้ผักกินกับตำบักหุ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดงามคัก พี่เด้ลูก ยอดกำลังอ่อนๆ กำลังขึ้นเลยจ้ะพุ้นน่ะ หญ้าตั๊กแตน กินกับตำบักหุ่งอ่ะแซ่บพี่น้อง ยอดงามๆ เขากำลังขึ้น ยอดกำลังงาม แดน Grønnsaker ลูก Grønnsaker.
Grønnsaker?
อย่า แม่สิบ่ออกเบิ่ง แม่สิเก็บไปกินกับตำบักหุ่ง ได้ผักกินอีกแล้วอยู่ในสวนสตรอเบอรี่เลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสาวแหล่ถอนหญ้าต่อกันจ้ะพี่น้อง แล้วแล้วแปลงหนึ่ง
Jeg må bare ta med det gamle filteret og komme meg i butikken eller så bare se om det er samme størrelse og sånn. Nei. Lenge har du oppe? 5, ja. Er det oppe i morgen? Ja, jeg får se om jeg kommer i hvert fall ned og ser på det, men jeg vet ikke om jeg gjør det i dag eller om det blir over helga eller så.
Ja, da legger vi der kassa, og så kan du bare sette en lapp med navn på det, da, vet du, så da kommer vi innom enten senere i aften hvis vi rekker det, eller så kommer vi innom over helga. Ja, ja, men det er fint, takk skal du ha. Ja, hei. Ha det.
หญ้าถอนเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทันได้เฮ็ดแปลงผักอยู่ เพราะว่าหญ้าขึ้นหลาย หม่องแปลงผักนี่ เมื่อย หอบแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่เก็บ สิพาพี่น้องเก็บยอดหญ้าผักตั๊กแตนเนาะพี่น้อง เอาไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ยอดกำลังอ่อนๆ งามๆ พักเบรกกันจ้ะพี่น้อง เมื่อย หญ้ามันหลายเนาะ แล้วก็ดินมันแข็งนำจ้ะพี่น้อง ดินแข็งนำ ต้องใช้แรงงาน เสียหญ้าได้หน่อยๆ นึง แต่ว่าทันได้เอาคาดมาคาดหญ้าออกอยู่ ถอนแต่หญ้าเสร็จ สาวแหล่เก็บหญ้าผักตั๊กแตนก่อน เดี๋ยวเขาสิแก่ก่อน โอ้ เมื่อย เมื่อย
ทุกข์ใจ ทุกข์ใจ
อีหยัง เฮ็ดอีหยัง ฮะ เออ มันฟาดหัวแม่ แม่จะเก็บผักไปกินกับตำบักหุ่งเนี่ย ยอดกำลังอ่อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งกับป่นนี่แซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่เฮ็ดกินปีกายนี่เนาะ กินกับตำบักหุ่งกับป่นนี่ โอ้ แซ่บ ยอดกำลังอ่อนๆ งามๆ บ่ต้องไปเก็บในป่าเลย เก็บอยู่สวนสตรอเบอรี่อะพี่น้อง ทางนี้แฮ่งยอดงามคัก มื้อใดน้องอันเนี้ยไปโรงเรียน แล้วก็สาวแหล่เลิกโรงเรียนเร็ว สาวแหล่สิมาเก็บใบดอกฟันสิงโตไปแกงอยู่จ้ะพี่น้อง แกงแทนผักขี้เหล็ก ผู้ใดอยู่ต่างแดนบ่เคยลอง ลองเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ กินกับป่นกับตำบักหุ่ง สาวแหล่นึ่งข้าวเหนียวไว้มื้อเช้านี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิได้ไปลวกผักกูดฝรั่งใส่ช่องฟรีซไว้ สาวแหล่เก็บมามื้อนั้น สาวแหล่ลวกใส่แล้วจ้ะ แต่ว่าไปเก็บอีกเนาะ มื้อวานนี่ไปบึดเดียว ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ผักฟรี ผักกวางตุ้งก็ขึ้นเด้จ้ะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าเฮาบ่มีผักมานึ่งใส่เนาะ เพราะว่าสาวแหล่บ่ได้เข้าไปในเมือง คันมื้อใดได้เข้าไปในเมืองสิซื้อปลานิลมานึ่งใส่อยู่ เมื่อยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหน้าหนาวเฮาอยู่แต่ในบ้านเนาะ เฮาบ่ได้ออกกำลังกาย พอได้มาเฮ็ดเวียกจักหน่อยแล้วเมื่อยหอบเลย ไป พอแล้วพี่น้อง กำหนึ่ง ยอดงามๆ สตรอเบอรี่สาวแหล่ก็เริ่มเป็นดอกแล้ว เริ่มเป็นดอกแล้ว จักหน่อยก็ได้กินหมากแล้ว ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สิไปตำบักหุ่งกินกับยอดผักตั๊กแตนจ้าพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อยจ้าพี่น้อง โดนๆ ได้ออกกำลังกาย